PingIdea Set Square ขอขอบพระคุณพี่ๆสมาชิก BNI Amplify ทุกท่าน ที่ได้มาเยี่ยมชมโรงพิมพ์ของเราค่ะ บรรยากาศเต็มไปด้วยรอยยิ้มและความอบอุ่น นอกจากนี้เรายังได้พาทัวร์โรงพิมพ์ และให้เกร็ดความรู้เล็กๆ น้อยๆ เกี่ยวกับเครื่องพิมพ์อีกด้วย
ตัวแอนตาซินไม่จ่ายแต่คุณเทวินจ่าย
ได้ร่วมพูดคุยและนำเสนอในส่วนของงาน Printing และ Packaging
มีความเป็นไทยมากด้วย
เราไม่เพียงแค่ทำงาน แต่เรายังสร้างความสนุกและความสัมพันธ์ที่ดีอีกด้วย
เขาลูกค้าไป
ในการพัฒนาองค์กรครับมีการใช้เทคโนโลยีนะครับเข้ามา
ต้องปริ้นครับแล้วลง
เพื่อนทุกคนนะครับที่สละเวลาและให้เกียรติมาเยี่ยมผม
ขอบพระคุณที่มาร่วมเปิดประสบการณ์กับเรา แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้า พร้อมกับการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆไปด้วยกันค่ะ